สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูวิธีการทำไฟเต้นหรือว่าไฟวิ่งตามเสียงเพลงนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ที่อาจจะเห็นกันบ่อยๆ แล้วก็แบบว่าอยากลองทำบ้างอะไรครับ ซึ่งจริงๆมันทำง่ายมากๆเลยนะครับ เพราะว่าใน After Effects เนี่ยมันมีเครื่องมือของมันอยู่แล้วนะครับ แค่กดทีเดียวพูดง่ายๆมันก็ทำงานให้เราเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะนั้นก็เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะลบทุกอย่างที่ทำไว้ก่อนแล้วกันนะครับ จะได้เหมือนแบบว่าเริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะครับเผื่อจะทำตามกันผมก็ลบทุกอย่างใน composition ที่ทำไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาลบ composition ที่ทำไว้ด้วยนะครับลบให้หมดเลย ลบทิ้งเรียบร้อย โอเคนะครับ ก็อย่างแรกที่เราอยากจะทำเลยเวลาที่เปิด After Effects ขึ้นมาเนี่ย ก็คือสร้าง composition ใหม่ก่อนนะครับ ก็คือคลิปวิดีโอที่เราจะทำเนี่ยแหละนะครับ เราก็ไปที่ตรง composition แล้วก็ new composition นะครับ มันก็จะมี option ให้เลือกเยอะแยะมากมายว่าวิดีโอที่เราจะสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะมีรายละเอียดยังไงบ้างคุณภาพประมาณไหนนะครับ เราก็จะใส่ ความละเอียดเลยก็ได้นะครับ ใส่พิมพ์เข้าไปเลยก็ได้ หรือว่าเราจะใช้ preset ที่มันมีอยู่แล้วก็ได้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าจะไปทำ YouTube ลง YouTube ทั่วไปเนี่ยก็พวกความละเอียด Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พวกนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีหลายแบบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าทำทั่วไป YouTube ก็อาจจะพวก เอช ดี ที วี นี้ก็ได้นะครับ เอช ดี ที วี หนึ่งพันแปดสิบ แล้วไอ้ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หรือว่า ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด ข้างหลังเนี่ยก็คือ frame rate ต่างๆนะครับ frame rate ยี่สิบสี่ เฟรมต่อวินาที ยี่สิบห้า วินาที ยี่สิบห้า เฟรมต่อวินาที หรือว่า สามสิบ เฟรมต่อวินาที ซึ่งโดยทั่วไปถ้าไปใช้งานคร่าวๆอย่างเงี้ยก็อันไหนเลยก็ได้นะครับ ไม่ก็ไม่ซีเรียสขนาดนั้นก็แล้วแต่ต้องการเลย ก็แต่ว่าทีนี้ งานต่อไปที่สำคัญกว่านิดนึงเนี่ยครับก็คือ duration นะครับก็พูดง่ายๆคือว่าคลิปวิดีโอของเราเนี่ยจะยาวแค่ไหนนะครับซึ่งสมมุติถ้าเราจะไปทำไอ้เอฟเฟกต์ไฟวิ่งเต้นตามเพลงอย่างเงี้ยเราก็อาจจะอยากให้คลิปของเราเนี่ย <laughs> อย่างน้อยมันยาวเท่า เท่าเพลงของเรานะครับหรืออาจจะยาวกว่านิดนึงซึ่งไอ้ตัวเลขต่างๆเนี่ยอันแรกเลยเนี่ยจะเป็นชั่วโมงนะครับอันที่สองเนี่ยศูนย์ ศูนย์ สองอันเนี่ยคือนาทีนะครับกี่นาที อันที่สามคือยาวกี่วินาที แต่ว่าอันสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่เสี้ยววินาทีนะครับ ตอนแรกแรกๆที่ผมใช้เนี่ยอาจจะแบบสามจุดห้าเสี้ยววินาทีได้ไหมใช่ไหมสามวินาทีครึ่ง แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับไอ้ศูนย์ ศูนย์ข้างขวาสุดเนี่ยเป็นกี่เฟรมใช่ไหมเพราะนั้นเราไม่สามารถเซตได้ว่าต้องการให้คลิปของเราเนี่ยมันยาวสามวินาทีครึ่งอะไรอย่างนี้เราสามารถเซตได้แค่ว่าต้องการให้มันยาวสามวินาทีกับอีกสิบสองเฟรมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เซตไปก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็ สำหรับวิดีโอเนี่ยใช้เป็นเหมือนสาธิตเฉยๆผมว่าเอาความละเอียดแค่ประมาณแค่นี้นะครับก็เจ็ดร้อยยี่สิบก็พอไม่ต้อง หนึ่งพันแปดสิบ แล้วก็ความยาวของคลิปเนี่ยก็สักสิบห้าวินาทีแล้วกันนะครับแล้วกดโอเค อ่ามันก็สร้าง composition ใหม่ให้เราเรียบร้อยละ ทีนี้จะสังเกตว่านอกจาก composition ที่เพิ่งสร้างมาเมื่อกี้เนี่ยครับผมก็จะมีไฟล์อยู่ใน After Effects อีกสองอันนะครับก็คือไฟล์เนี่ยผมเอา import เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะมีไฟล์เพลงตัวนี้นะครับแล้วก็ไฟล์รูปที่เดี๋ยวจะใช้ใน tutorial นี้ใช่ไหมครับซึ่งสมมุติถ้าเกิดเราเพิ่งเปิด After Effects ขึ้นมาเนี่ยเราก็คงยังไม่มีไฟล์พวกนี้ใช่ไหมครับถ้าจะ import เข้ามาเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับก็มาที่ไอ้แท็บ project เนี่ยแหละนะครับสมมุติถ้าเกิดหาไม่เจอก็เอาลองมาตรงนี้แล้วก็เอา mouse wheel scroll ขึ้น scroll ลงนะครับไปที่แท็บ project ใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็ เปิด Windows ขึ้นมาเลยก็ได้ครับ ก็เปิดโฟลเดอร์ที่เพลงเราอยู่อาจจะอยู่ใน drive C slash music อะไรเงี้ยแล้วก็เปิดขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็ลากไฟล์ที่จะใช้เนี่ยลงมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าจะทำอีกแบบหนึ่งก็คือไปไปไฟล์ import แล้วก็กดที่ไฟล์ใช่ไหมครับ มันก็จะเปิดเหมือนอเป็น Windows Explorer ขึ้นมา แล้วก็ไปหาว่าไฟล์เพลงเราอยู่ตรงไหน แล้วก็ดับเบิลคลิกมันก็จะ import เข้ามาตรงนี้นะครับ ไฟล์ภาพก็เหมือนกันนะครับ ก็ไปที่ไฟล์แล้วก็ import แล้วก็ไฟล์นะครับ ทีนี้อ่ะโอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ย ผมก็ลากไอตัวเพลงตรงเนี้ย ไฟล์เพลงที่ผมจะใช้เนี่ยเข้ามาที่ composition ข้างล่างนี้ก่อนใช่ไหมครับ อ่า มันก็สร้างเป็นเหมือน layer ใหม่ขึ้นมาอันหนึ่งละนะครับ เดี๋ยวถ้าเราลองเล่นดู อ่า มันก็มีไฟล์เพลงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรต่อนะครับ ทีนี้ต่อมาสิ่งต่อไปที่ผมจะสร้างเนี่ยก็คือ right click ตรงไอ้ composition ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไป new แล้วก็สร้าง solid ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ความละเอียดเนี่ยก็สร้างเท่ากับความละเอียดของวิดีโอเราใช่ไหมที่เหลือก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ พิกเซลอะไรพวกนี้ สีเนี่ยจะเอาสีอะไรก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมใช้สีดำอยู่ ก็เดี๋ยวจะก็ใช้สีขาวจะใช้สีแดงอะไรก็ได้ก็แล้วแต่เรานะครับ ก็กดโอเคไป อ่า มันก็สร้าง black solid ขึ้นมาอันหนึ่งละ แต่ลืมบอกไปนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดจะให้มันเล่นอะไรเงี้ยก็กด space bar ใช่ไหมครับ อ่า มันก็จะเริ่มเล่น ทีนี้ถ้ากด space bar ครั้งมันก็จะหยุดเล่นนะครับ อ่า โอเค สมมุติถ้าเรามี black solid เราเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาตรงแท็บตรงนี้นะครับ ก็ใช้ mouse wheel เหมือนเดิมนะครับ scroll ไป scroll มาก็มีหลายแท็บอยู่ ก็ไปที่ effects and preset ใช่ไหมครับ แล้วเราก็พิมพ์เข้าไปว่า audio นะครับ ก็จะสังเกตว่ามันจะมีเอฟเฟกขึ้นมาอาอาจจะมีขึ้นมา สองสาม อันอะไรอย่างนี้นะครับ อันที่เราต้องการเนี่ยก็คือ audio spectrum นะครับ ก็คลิกเนี่ย แล้วก็ลากมาใส่ตรง solid ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้เลยก็ได้ หรือว่าจะมาใส่ตรง layer ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ แต่ว่าผมก็จะใส่ไปตรงนี้เลยก็ได้ง่ายๆ ใช่ไหมครับแค่นี้เอง เสร็จเรียบร้อยละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ มันก็จะมี เหมือนเอฟเฟกขึ้นมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องมาเซตอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ก็คือมาเหมือนเดิม มาตรงแท็บ Effect Control นะครับ ตรง Project เนี่ยเราก็เลื่อนไปที่ Effect Control นะครับ แล้วคลิก Layer Black Solid มันก็จะมีแบบตัวเลือกมากมายให้ให้เราเลือกใช่ไหมครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะบอกว่า Audio Layer ก็คือเราจะให้ไฟเนี่ยมันเต้นตาม layer ไหนใช่ไหมครับ ก็แน่นอนเราต้องการให้ไฟเนี่ยมันเต้นตาม layer เพลงของเรานะครับ เราก็มาตรงนี้เราก็ไปเลือกที่ เอ็ม เค ทู อะไรนี้ก็เป็นชื่อเพลงที่ผมใช้อยู่ใช่ไหมก็กดคลิกเข้าไปปุ๊บ อ่าเรียบร้อยแล้วแค่นี้เนี่ยเอฟเฟกต์มันก็จะเต้นตามเพลงที่ใส่เข้าไปใน layer ข้างล่างแล้วใช่ไหมถ้าลองเล่นดูนะครับอ่ากด space bar นิดนึง อ่าโอเค เรียบร้อยประมาณหนึ่งละอ่าแต่ก่อนอื่นต้องบอกนิดนึงนะครับสำหรับสมมติใครไปทำตามแล้วบอกเอ้ยเครื่องมือต่างๆเนี่ยไม่เห็นอยู่ในที่เดียวกันเลยกับในคลิปนี้นะครับ ก็ไปที่ตรง Windows นะครับ Workspace เนี่ยแล้วก็ผมเลือกไว้ตอนนี้ผมใช้แบบ Standard อยู่ใช่ไหมครับสมมุติถ้าเราไปใช้แบบ Paint หรือว่า Animation อะไรเงี้ย After Effects มันก็อาจจะจัด ว่าวางหน้าต่างต่างๆ เครื่องมือต่างๆเนี่ยไว้แบบคนละที่กันเพื่อให้เหมาะกับการทำงานที่ต่างๆออกไปใช่ไหมแต่อันนี้ผมก็ใช้เหมือน standard ธรรมดาอ่า Windows มันก็น่าจะเรียงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับหรือว่าสมมติถ้าเกิดใครใช้เวอร์ชันที่เก่ากว่าหรืออะไรเงี้ยบางหน้าต่างมันอาจจะอยู่ไม่ไม่ที่เดียวกันซะทีเดียวนะครับถ้าหาเครื่องมือตัวไหนไม่เจอเนี่ยก็มาที่ Windows นะครับแล้วก็มาลองดูว่าเครื่องมือที่ที่จะใช้เนี่ยมันมันเปิดอยู่หรือเปล่านะครับอย่างพวก Effect and Preset อะไรอย่างนี้ถ้าติ๊กอยู่ก็คือมันก็ก็มีเปิดใช้อยู่ใช่ไหมครับสมมติถ้ามันปิดอยู่ก็ไปเปิดมาซะนะครับมันก็จะมันก็จะขึ้นมาในหน้าต่างไหนสักอันหนึ่งนะครับก็ลองไปเลือก scroll หาดูนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูการ setting ต่างๆต่อแล้วกันนะครับอย่างหลังจาก audio layer เนี่ยมันก็จะมี start point นะครับก็แค่ว่าเส้นเนี่ยมันจะเริ่มที่ตรงไหนนะครับหรือว่าอ่าใช่ไหมครับเราก็เลือกได้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับไอ้ end point ก็เหมือนกันก็มันจะยืดมันจะเริ่มตรงนี้แล้วก็ลากไปถึงตรงไหนใช่ไหมครับเราก็เลือกได้เหมือนกันนะครับทีนี้ path เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำนิดนึงก็คือเราไม่จำเป็นต้องใช้เส้นตรงอย่างนี้ตลอดนะครับเราสามารถเอาพวกเครื่องมือต่างๆข้างบนเนี่ยมาวาดเป็นเส้นยึกยือหรือว่าวาดเป็นวงกลม แล้วก็ให้เอฟเฟกเนี่ยมันมันวิ่งตามเส้นต่างๆของเราก็ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ดูตอนจบนะครับ use polar path เนี่ยก็คือมันจะเป็นจุดจุดเดียวนะครับแล้วสมมุติถ้าลองเล่นดูเนี่ย อ่าใช่ไหมมันก็จะเหมือนมีจุดตรงกลางตรงนึงแล้วไอ้เอฟเฟกของเราเนี่ยมันก็จะเหมือนใช่ไหมครับ กระจายออกมาจากจุดจุดนั้นนะครับซึ่งพูดจริงๆไอ้ polar path เนี่ยผมไม่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็คือจะมาวาด path ตัวเอง แล้วก็ให้มันวิ่งตามมากกว่านะครับเพราะนั้นก็อ่า untick ออกไปนะครับเดี๋ยวผมจะ mute เพลงไว้ด้วยละกันนะครับเวลาเปิดเล่นอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ไม่หนวกหูรบกวนนะครับโอเค ไอ้ start frequency กับ end frequency เนี่ยก็คือว่าจะให้ ไอ้เอฟเฟกเนี่ยมันทำสำหรับเพลงหรือว่าเสียงที่ขึ้นความถี่ไหนบ้างใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเริ่มที่ยี่สิบเฮิร์ตซ์ใช่ไหมครับก็คือเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีเสียงอะไรที่มันต่ำยี่สิบเฮิร์ตซ์เนี่ยมันก็จะก็จะกระทบกับเอฟเฟกของเรานะไฟมันก็จะเต้น แต่ว่าอะไรที่มันต่ำกว่านั้นเนี่ยมันก็ก็จะไม่มีผลละนะครับ end frequency ก็เหมือนกันก็เสียงสูงแค่ไหนใช่ไหมตอนนี้มันถึง สองพันเฮิร์ตซ์เลย สองพันเฮิร์ตซ์เลยใช่ไหมก็จะเอา ห้าพันเฮิร์ตซ์หรือ หกพันเฮิร์ตซ์อะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะครับก็ก็ลองมาเล่นดูว่าไอ้ range ความถี่จากต่ำสุดไปถึงสูงสุดเนี่ยเราต้องการให้มันต่ำสุดถึงสูงสุดแค่ไหนที่จะกระทบกับเอฟเฟกของเรานะครับผมอาจจะเริ่มจาก หนึ่ง ก็ได้นะครับ ถ้า ยี่สิบ แบบโอ้เอาต่ำสุดๆเลยนะครับ เสียงเบสต่ำสุดๆ ก็มีผลกับเอฟเฟกของเรานะครับ frequency band ก็คือไอ้ไอ้เส้นๆเนี่ยครับว่าจะมีกี่อันนะครับ สมมุติว่าห้าสิบ มันก็จะมีน้อยลงนะครับ สมมุติจะเอาพันหนึ่งเลยก็ได้นะครับมันก็โหละเอียดจนมันติดกันหมดเลยใช่ไหมครับก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมเอา ห้าสิบ ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ maximum height ก็ความสูงว่าเอฟเฟกของเราเนี่ยมันจะสูงขึ้นมาแค่ไหนใช่ไหมครับอ่าก็เหมือนเดิมก็แล้วแต่เราจะเซตนะครับผมอาจจะเซตไว้สักอ่าลองพันหนึ่งก่อนละกันนะครับ มันคงจะไม่ไม่เกินขอบจอไปนะครับ audio duration เนี่ยก็เหมือนกับว่าเพลงพอเพลงดังแล้วไอ้นี่มันจะเหมือนแบบมามามีเอฟเฟกนานแค่ไหนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ แล้ว audio offset เนี่ยก็คือสมมุติถ้าศูนย์เนี่ยก็คือสมมติเบสเราดังปึ้งปั๊บเนี่ยไอ้ไฟเนี่ยมันก็จะเต้นตามทันทีเลยใช่ไหมครับแต่สมมติ offset ไป บวกไปอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้อง F เบสดังแป๊บหนึ่งแล้วไฟเราถึงจะเต้นตามใช่ไหมครับหรือว่าถ้าเกิด offset ไปอีกอีกทางนึงเนี่ยก็คือไฟเราอาจจะเต้นก่อนเลยก็ได้แบบเต้นขึ้นเต้นขึ้นมาก่อนเลยปุ๊บแล้วก็รอสักพักหนึ่งเบสมันถึงจะดังใช่ไหมครับส่วนใหญ่ผมก็ใช้ที่ศูนย์อยู่แล้วนะครับก็คือมันก็เต้นตามตามเพลงที่เราเปิดเลย thickness ก็ความหนานะครับก็อ่าใช่ไหมครับก็ความหนาของบาร์ของเราใช่ไหมครับก็จะเอาเท่าไหร่เลยก็ได้ผมอาจจะเอาสักอ่าสักประมาณนี้แล้วกันกำลังดีใช่ไหมครับ softness ก็เนี่ยแหละครับความเบลอนะครับถ้าลองซูมเข้าไปนะครับกด control แล้วก็บวกใช่ไหมก็สังเกตว่าตอนนี้เบลอประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เบลอมากเลยถ้าศูนย์ก็เอาแบบคมๆเลยนะครับผมก็ก็คมๆก็สวยดีเหมือนกันนะเพราะนั้นผมก็เอา softness ที่ศูนย์แล้วกันนะครับ inside color เนี่ยก็คือสีภายในนะครับส่วน outside color อ่าเดี๋ยวผมลองสมมุติเอาสีฟ้าแล้วกันนะครับอ่าก็จะสังเกตเห็นไหมครับ outside color มันก็คือเหมือนสีขอบนอกนะครับถ้าเป็นสีฟ้าสีเขียวอะไรเงี้ย อ่าก็แล้วแต่ใช่ไหมครับสีเหลืองก็สวยดีเหมือนกันนะครับแต่เอาเอาสีเขียวแล้วกันมองเห็นง่ายๆนะครับ blend overlapping เนี่ยก็คือว่าสีมันจะ สมมุติเวลาบาร์ของเราเนี่ยมันทับกันเนี่ยสีมันจะเป็นยังไงใช่ไหมอย่างสมมุติถ้าผมเพิ่ม thickness เนี่ยอ่าอ่าเพิ่มให้หนาๆเลยใช่ไหมอ่าตอนนี้บาร์ต่างๆมันก็ทับกันแล้วใช่ไหมครับสมมุติถ้ามี blend overlapping เนี่ยอ่ามันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมมันก็จะเหมือนทับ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 กันถ้าไม่ใช้เนี่ยมันก็จะเหมือนแบบเฟดเข้าหากันนะครับก็แล้วแต่ความชอบนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกแต่นี้ผมเอา <laughs> เอาความหนาลงหน่อยละกันผมว่ามันมันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับเอาสัก ประมาณนี้ก็ได้กำลังดีละนะครับ hue interpolation ก็คือว่าสังเกตว่าสีตอนนี้มันก็เหมือนกันหมดเลยใช่ไหมครับถ้าเรามาหมุนตรงเนี้ย อ่าสีมันก็เริ่มค่อยๆใช่ไหมครับมันจะเฟดจากสีหนึ่งไปถึงอีกสีหนึ่งใช่ไหมครับมันจะได้แบบโหไม่เหมือนกันหมดเลยเวลาเล่นเงี้ยมันก็จะแบบเออสีมันก็แวบไปแวบมานะครับอืมก็แล้วแต่ความชอบนะครับหรือสมมุติถ้าเกิดเอาศูนย์เลยเนี่ยสีมันก็จะเหมือนเหมือนเดิมตลอดใช่ไหมครับ สีมันก็จะไม่เปลี่ยนเลยนะครับอ่าก็เหมือนเดิมก็แล้วความชอบผมว่าสักเออ สักประมาณนี้แล้วกันนะครับกำลังดีอ่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ อ่าโอเค ต่อไปก็ dynamic hue phase นะครับก็สมมุติถ้าเราไม่ติ๊กเนี่ย สมมุติว่าสังเกตว่าตรงเนี้ยมันเป็นสีประมาณส้มกับสีเหลืองอะไรอยู่ใช่ไหมครับสมมุติถ้าเราลองเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็สังเกตว่าสีตรงเนี้ยมันก็จะเป็นอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมมันก็จะเป็นสีแดงกับสีส้มอยู่นะครับสีตรงเนี้ยมันจะเป็นเหลืองม่วงใช่ไหมครับ เล่นไปเรื่อยๆยังไงเนี่ยสีมันก็จะเป็นเหลืองม่วงอยู่ตลอดนะแต่ถ้าเราใช้ dynamic hue phase ปั๊บเนี่ยก็คือสีมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยนะครับอย่างสังเกตว่าตรงเนี้ยตอนนี้มันเป็นสีส้มกับสีเหลืองใช่ไหมพอเพลงเล่นไปเรื่อยอ่ามันก็เปลี่ยนเนี่ยเมื่อกี้เป็นสีแดงแป๊บนึงใช่ไหมครับอ่าเห็นไหมครับเป็นสีแดงสีเขียวสีฟ้าอะไรมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับส่วน color symmetry เนี่ยก็คืออ่ามันสะท้อนกันแค่ไหนนะครับตอนนี้ติ๊กไว้เนี่ยสังเกตว่าตรงเนี้ยมันก็จะเหมือนกับตรงนี้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วสีตรงนี้ก็จะมาเหมือนกับตรงนี้แล้วก็สีตรงนี้ก็จะมาเหมือนกับตรงนี้นะครับมันก็จะเหมือนมีเส้นตรงกลางแล้วก็สองฝั่งเนี่ยสีมันจะสะท้อนกันก็คือเหมือนกันนะครับสมดุลกันแต่ถ้าไม่มี color symmetry เนี่ยสีมันก็ไล่ไปเลยใช่ไหมตรงนี้ฟ้าแล้วก็มาชมพูมาแดงมาส้มแล้วก็ไป เขียวหรืออะไรอย่างนี้นะครับ มันก็ก็ไม่ต้องเป็นต้องสมดุลกันแล้วนะครับก็แล้วแต่ความชอบนะครับ จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น display option เนี่ยก็คือไอไฟของเราเนี่ยเป็นสไตล์ไหนนะครับดิจิตอลก็ analog line ก็เป็นเส้นแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น dot เป็นเหมือนจุดๆเลยก็ได้นะครับ อืมก็สวยดีไปอีกแบบนะครับทีนี้อ่าเอาดิจิตอลเหมือนปกติแล้วกันจะได้ดูง่ายๆนะครับ side เอ บี เนี่ยก็คือว่าตรงนี้มันมีเส้นตรงกลางใช่ไหมครับแล้วไฟของเราเนี่ยมันก็วิ่งทั้งสองฝั่งเลย ถ้าเป็น side A เฉยๆอ่ามันก็จะวิ่งแค่ข้างบนเฉยๆนะครับถ้า side B เฉยๆมันก็วิ่งแค่ข้างล่างเฉยๆนะครับส่วน duration of averaging เนี่ยครับมันเหมือนจะเอาแบบว่า ทั้งหมดเลยเนี่ยแล้วก็มาเฉลี่ยกันนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมไม่เคยใช้เพราะพอใช้แล้วเนี่ยนะครับการขยับมันจะน้อยกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็ บางครั้งอาจจะเป็นสิ่งต้องการนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ก็อยากให้มันเต้นธรรมดามากกว่านะครับ ส่วน composite on original เนี่ยครับก็คือว่าอ่าอย่างสมมตินะครับผมไปที่อ่าโปรเจกต์ก่อนนะครับสมมติผมอยากจะให้ background ข้างล่างเนี่ยมันมีเป็นเป็นรูปอะไรก็ได้ใช่ไหมผมก็ลากรูปที่ผมมีอยู่ในโปรเจกต์เนี่ยมาใส่ไว้ใน layer ข้างล่างนะครับอ่าสังเกตว่าตอนเนี้ยใช่ไหม background เนี่ยมันก็จะเป็นรูปที่ผมใส่ไปแล้ว อันนี้ก็เป็นรูปอะไรก็ไม่ทราบนะครับ เอามาเหมือนสาธิตเฉยๆใช่ไหมแต่ทีนี้สมมุติถ้าเกิดเราไปที่ black solid เนี่ยเราไปที่ effect and control เนี่ยแล้วเราไปใช้ composite on original เนี่ยครับอ่ามันก็จะแสดงให้เห็นไอ้ black solid ที่เราสร้างทับไว้ตั้งแต่ตอนแรกด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ composite on original เนี่ยมันก็แสดงให้เห็นแค่ตรงบริเวณ effect เฉยๆนะครับแต่ถ้า composite on original เนี่ยมันก็จะให้เห็น black solid ที่เราสร้างไว้ที่เป็นสีดำตอนแรกด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นสมมติถ้าเกิดเราจะเอารูปไว้ข้างใต้เนี่ยเราก็ต้องมาติ๊กตรงนี้ออกไปนะครับอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำให้เอฟเฟกต์เนี่ยมันเป็นแบบเส้นยึกยือหรือว่าเป็นวงกลมหรือเป็นสี่เหลี่ยมต่างๆ ดูบ้างละกันนะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวลบไอ้รูปที่สร้างไว้ก่อนนะครับอ่าลบออกไปจะได้ไม่เกะกะนะครับอ่าทีนี้สมมุติถ้าเราไม่อยากให้มันเป็นเส้นตรงๆอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถนะครับเอาเครื่องมือต่างๆข้างบนอย่างที่บอกนะครับมามาใช้ได้นะครับก่อนอื่นเราก็ต้องเลือก black solid ที่เราสร้างไว้ก่อนนะครับเลือก layer นี้ไว้ แล้วก็อ่าเดี๋ยวผมเอา อาจจะเอา ellipse tool แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมาวาดวงกลมนะครับก็วาดไปนะถ้าเรากด shift ไว้เนี่ยมันก็จะสร้างเป็นวงกลมนะครับถ้าเกิดไม่กดมันก็เป็นวงรีอะไรก็ได้นะครับผมก็กด shift ไว้เดี๋ยวจะทำเป็นวงกลมสักวงหนึ่ง นะครับอืมนะครับอ่าสร้างวงกลมเรียบร้อยแล้วก็สังเกตว่าตรงไอ้ black solid เนี่ยมันก็จะมี mask หนึ่งขึ้นมาใช่ไหมไอ้ mask หนึ่งเนี่ยก็คือไอ้วงกลมเนี่ยแหละนะครับที่เพิ่งวาดไป ถ้าจะเปลี่ยนขนาดนะครับก็ double click นะครับ double click ที่วงกลมอ๋อขอโทษนะครับต้องไปเครื่องมือไอ้ตรงนี้ก่อนนะครับ selection tool แล้วก็ double click ที่วงกลมนะครับมันก็จะมีสี่เหลี่ยมขึ้นมาให้เราลากเปลี่ยนขนาดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็ขยับไปอ่าสักตรงกลางแล้วกันนะครับแล้วเราก็มาที่ ตรง Effect Control นะครับของไอ้ Black Black Solid หนึ่งเนี่ยเราก็เลือก Path เนี่ยให้เป็น Mask หนึ่ง ก็คือไอ้วงกลมที่เราวาดไว้เมื่อกี้ อ่าตอนนี้มันก็จะวิ่งตามวงกลมแล้วนะครับแต่นิดนึงสังเกตว่าตอนนี้ไอ้ตรงบางทีตรงขอบเนี่ยมันจะถูกตัดอยู่ใช่ไหมครับเราก็มาตรง mask หนึ่ง ขยายออกมา แล้วก็ mask expansion เนี่ยก็ขยายไปให้สุดเลยนะครับสมมติถ้าเกิดมันไม่ expand เลยเนี่ยสังเกตมันจะกินขอบเข้ามานะครับแล้วก็ขยายไปให้สุดเลยนะครับก็รู้สึกจะอยู่ที่พันหนึ่งทีนี้ตอนนี้เนี่ยลองเล่นดูอ่ามันก็เป็นอย่างนี้แหละใช่ไหมก็เป็นวงกลมนะครับซึ่งไอ้ path ที่เราจะใช้เนี่ยจะใช้วงกลมหรือจะใช้เครื่องมืออันอื่นมาวาดเลยก็ได้นะครับ อย่างสมมุติผมลบมาสหนึ่งออกไปก่อนนะผมจะเอาเครื่องมือปากกาเลยก็ได้นะครับ มาวาดเป็นแบบเส้นยึกยือยึกยืออะไรอย่างนี้เลยนะครับอ่าก็จะมีมาสหนึ่งขึ้นมาเหมือนเดิม เราก็ไป path ใช่ไหมครับแล้วก็ให้มันวิ่งตามมาสหนึ่ง อ่าแค่นี้เองมันก็วิ่งตาม path ที่เราต้องการแล้วใช่ไหมเพราะนั้นจะวาดอะไรเลยก็ได้ครับสี่เหลี่ยมวงกลม หรือว่าทำเป็นตัวหนังสืออักษรอะไรก็แล้วแต่เราเลยโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำเอฟเฟกต์ไฟเต้นตามเพลงแบบง่ายๆนะครับ ก็หวังว่าจะได้มีโอกาสไปลองเล่นกันดูนะครับ เชื่อว่าถ้าเกิดหลายๆคนมีจินตนาการที่ดีกว่าผมเนี่ย <laughs> ทำออกมาได้สวยกว่าผมเยอะเลยนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับ แล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ